วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ สิบห้า เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเขียนข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ และสรุปผลการรายงานการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในเขตตรวจราชการที่ สิบห้า และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ณ โรงแรมเชียงใหม่ภูคาม จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ในฐานะอนุกรรมการและเลขานุการอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง จัดประชุมอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งครั้งที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบและอนุมัติการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของสพปเชียงใหม่เขตหนึ่งให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายสิทธิชัยมูลเขียนประธานอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมแบบออนไลน์และออนไซต์ณห้องประชุมล้านนาสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง และคณะศึกษานิเทศ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านโปรแกรม Zoom โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการของเขตพื้นที่การศึกษาตามแนวทางการกระจายอำนาจการจัดการศึกษา เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษามีความเข้มแข็งสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษาได้ตามบริบท ณ ห้องประชุมล้านนาสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง